ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะคะกับผู้ที่ประสบเหตุนะคะไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ถูกจับตัวนะคะจากกลุ่มก่อการร้าย หรือว่าการที่ถูกระเบิดในสถานการณ์สงครามนะคะต้องขอแสดงความเสียใจด้วยเป็นอย่างสูงเลยนะคะแล้วก็ บุคคลนะคะที่ได้ผ่านประสบเหตุการณ์เลวร้ายเนี่ยนะคะจะรู้สึกว่าเหตุการณ์นั้นเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดภาวะเครียดอย่างรุนแรงค่ะเขาจะเกิดภาวะช็อกนะคะตกใจ หวาดหวั่นพรั่นพรึงกลัวนะคะซึ่ง ลักษณะเหล่านี้นะคะจะทำให้ส่งผลกระทบนะคะทั้งต่อความคิดอารมณ์แล้วก็พฤติกรรมค่ะซึ่งความเครียดเหล่านี้นะคะบุคคลก็จะมองว่าเป็นสิ่งที่เป็นภัยคุกคามความปลอดภัยของตนเองนะคะเพราะมันเป็นอะไรที่มันค่อนข้างเลวร้ายใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระเบิดเรื่องของกลุ่มก่อการร้ายค่ะ แล้วก็ มันก็อาจจะส่งผลต่อร่างกายได้นะคะเช่นจะไปกระตุ้นระบบประสาทอัตโนมัตินะคะที่เรียกว่า sympathetic system นะคะ sympathetic nervous system นะคะทำให้มีอาการหัวใจเต้นเร็วนะคะหายใจเร็วมีตัวสั่นมีกล้ามเนื้อตึงนะคะหรือบางคนอาจจะมีอาการหน้าซีดนะคะเป็นลมหมดสติไปได้เลยเพราะว่ามันเป็นความเครียดที่ค่อนข้างรุนแรงนะคะแล้วก็อาจจะส่งผลต่อพฤติกรรมด้วยนะคะเช่นทำให้หลีกเลี่ยงจากสถานการณ์ดังกล่าวนะคะหรือบางคนนะคะอาจจะกลับไปใช้อาจจะหันเหนะคะไปใช้ยาเสพติดนะคะอาจจะเป็นเหล้าสุรายาเสพติดเพื่อที่ทำให้ตัวเองเนี่ยลืมเหตุการณ์ที่ตัวเองเครียดอย่างรุนแรงได้นะคะนี่จะเป็นอาการเบื้องต้นที่เกิดจากภาวะเครียดที่เผชิญนะคะจากเหตุการณ์สะเทือนขวัญหรือจากที่ผู้ประสบภัยต่างๆได้ค่ะบุคคลใกล้ชิดเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลสำคัญนะคะที่จะให้การช่วยเหลือผู้ที่ประสบเหตุจากเหตุการณ์รุนแรงนะคะซึ่งอันดับแรกเลยนะคะบุคคลเหล่านี้นะคะเขาผ่านเหตุการณ์ที่ มันน่ากลัวค่ะมันกระทบต่อจิตใจต่อความรู้สึกเขานะคะบุคคลใกล้ชิดนะคะก็ต้องอยู่เป็นเพื่อนค่ะในช่วงแรกนะคะต้องอยู่เป็นเพื่อนก่อนนะคะอย่าทิ้งเขาไว้คนเดียวค่ะเพราะว่าเขาจะรู้สึกว่าไม่มั่นคงปลอดภัยถ้าเราอยู่ด้วยเขาก็รู้สึกว่าโอเคยังมีคนที่อยู่ใกล้ๆนะคะแล้วก็ถ้าบุคคลนะคะที่ประสบเหตุนะคะถ้าเกิดว่าเขามีอาการทางกายเช่นไม่สามารถนอนหลับได้นะคะไม่สามารถรับประทานอาหารได้นะคะแล้วก็ไม่สามารถดูแลตัวเองได้นะคะบุคคลใกล้ชิดต้องดูแลทางด้านร่างกายก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดหาอาหารน้ำดื่มให้เขานะคะดูแลการนอนหลับพักผ่อนนะคะเพื่อให้สามารถที่มีความสุขสบายทางด้านร่างกายนะคะอันนี้เป็นอันดับแรกนะคะหลังจากนั้นนะคะพอเขาสุขสบายดีขึ้นนะคะเราค่อยๆที่จะให้เขาได้เปิดโอกาสระบายความรู้สึกนะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะให้เขาเล่าแต่สิ่งสำคัญอันนี้ขอเน้นย้ำเลยนะคะว่าห้ามนะคะไปเน้นย้ำถึงรายละเอียดของเหตุการณ์ที่เขาผ่านมาเช่นอุบัติเหตุหรือว่าจากเรื่องของสถานการณ์สงครามใช่ไหมคะที่เราจะเห็นสื่อต่างๆเนี่ยมักจะเน้นย้ำรายละเอียดว่า มีผู้ก่อการร้ายกี่คนจับตัวอย่างไรใช่ไหมคะระเบิดเป็นยังไงบ้างมีเลือดตกยางออกยังไงบ้างอันนี้ห้ามลงรายละเอียดถึงเหตุการณ์เพราะว่ามันจะยิ่งกระตุ้นทำให้เกิดอาการมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นให้เขาเล่าในสิ่งที่เขาอยากเล่าเท่านั้นพอนะคะก็อยากจะบอกกับผู้ประสบเหตุนะคะว่าเราเข้าใจนะคะแล้วเรารับรู้ความรู้สึกของท่านนะคะที่ท่านผ่านกับเหตุการณ์ที่เลวร้ายเกินที่จะรับไหวนะคะเราเข้าใจนะคะแล้วก็ อยากจะบอกท่านค่ะว่าอย่ารู้สึกว่าอยู่คนเดียวนะคะยังมีคนที่อยู่ข้างๆค่ะที่พร้อมที่จะรับฟังท่านนะคะพร้อมที่จะฟังในสิ่งที่ท่านไม่สบายใจค่ะเพราะอยากจะให้สังคมเนี่ยมองผู้ประสบเหตุนะคะเป็นบุคคลคนหนึ่งที่เขาอาจจะผ่านเหตุการณ์ที่มันเลวร้ายนะคะผ่านมาแล้วแต่ตอนนี้คือจะทำยังไงให้เขาสามารถที่จะดำรงชีวิตต่อไปอย่างปกติสุขให้ได้มากที่สุดค่ะมันเราต้องอาศัยการรับฟังการเข้าใจการเอาใจใส่ค่ะแล้วก็การพูดคุยให้เขาได้ระบายความรู้สึกออกมาให้ได้มากที่สุดนะคะแล้วก็ยังไงก็อยากจะฝากว่าพวกเราทุกคนนะคะเป็นกำลังใจค่ะให้กับผู้ประสบเหตุนะคะแล้วก็ขอให้ผ่านเหตุการณ์ที่เลวร้ายเหล่านี้ไปได้นะคะ